สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องคณิตศาสตร์น่ารู้ by ครูกวางค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ก็จะขอมานำเสนอในเรื่องเศษส่วนของจำนวนนับค่ะ ส่วนเนื้อหาในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามและรับชมกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับการนำเสนอเนื้อหาในเรื่องนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโจทย์ปัญหา สิ่งที่เราจะต้องรู้เป็นอันดับแรกก็คือ เราจะต้องรู้ว่าโจทย์ปัญหานี้โจทย์ถามอะไร ซึ่งโดยปกติแล้วสิ่งที่โจทย์ถามมักจะอยู่ด้านท้ายสุดของประโยค และจะมีคำอยู่หนึ่งคำค่ะ ที่เราจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับเศษส่วนของจำนวนนับ นั่นก็คือคำว่าของนั่นเอง ให้เราทำความเข้าใจไว้นะคะว่า ถ้าเมื่อไรที่เราเจอคำว่าของ ให้เราแทนด้วยเครื่องหมายคูณค่ะ เมื่อเราเข้าใจหลักการเบื้องต้นแบบนี้แล้ว เราลองไปดูตัวอย่างของโจทย์ปัญหากันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างที่ 1 ค่ะ โจทย์บอกว่า คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ คะแนนเต็ม 60 คะแนน อาชิสอบได้เศษ7ส่วน10 ของคะแนนเต็ม อาชิสอบได้กี่คะแนน อันดับแรกเราก็ต้องมาดูก่อนเนาะว่าโจทย์ข้อนี้ถามเกี่ยวกับอะไร ซึ่งครูบอกไปในเบื้องต้นแล้วค่ะว่า สิ่งที่โจทย์ถามมักจะอยู่ท้ายสุดของประโยค ซึ่งในข้อนี้เขาถามว่าอาชิสอบได้กี่คะแนน เพราะฉะนั้น keyword ของประโยคคำถามอยู่ที่คำว่าสอบได้ค่ะ เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วก็ให้เราไปดูข้อมูลของสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ ว่ามีคำว่าสอบได้อยู่ในประโยคไหม ซึ่งเราจะเห็นค่ะว่าอยู่ตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่าอาชิเนี่ยสอบได้เป็นเศษ7ส่วน10 ของคะแนนเต็ม ฉะนั้นเราสามารถนำข้อมูลในส่วนนี้มาใช้ในการหาคำตอบได้เลยนะคะ โดยการเขียนข้อมูลลงไปค่ะ อยากรู้ว่าสอบได้เท่าไหร่แต่เขาบอกว่าสอบได้เป็นเศษ7ส่วน10 เราก็เขียนเศษ7ส่วน10 ค่ะ ซึ่งครูบอกไว้ในเบื้องต้นว่า ถ้าเมื่อไรที่เราเจอคำว่าของให้เราแทนด้วยเครื่องหมายคูณค่ะ เสร็จแล้วเราก็ดูค่ะว่าของอะไร ของคะแนนเต็ม ซึ่งเขาบอกว่าคะแนนเต็มคือเต็มเท่าไหร่คะ60 คะแนน เราก็สามารถเขียนเลข 60 เอาไว้ตรงนี้ได้เลย จากนั้นนักเรียนก็ใช้วิธีการตัดทอนค่ะ ในกรณีนี้ครูจะตัด 0 ตัด 0 เพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือตัวเศษ 2 ตัวก็คือ 7 คูณกับ 6 ค่ะ7คูณ6ได้เท่ากับ 42 ค่ะ ฉะนั้นเราก็จะสามารถสรุปได้ว่าการที่อาชิเนี่ยสอบได้เศษ7ส่วน10 ของคะแนนเต็มจะคิดเป็น 42 คะแนนค่ะ จากคะแนนเต็ม 60 คะแนน โอเคค่ะ และนี่ก็จะเป็นวิธีที่เราใช้ในการหาคำตอบเวลาที่เราเจอโจทย์ปัญหาที่เป็นเศษส่วนของจำนวนนับ หากใครยังไม่เข้าใจในขั้นตอนของตัวอย่างแรก เราลองไปดูตัวอย่างที่ 2 ค่ะ ตัวอย่างที่ 2 โจทย์บอกว่า แม่ค้ามีเมลอน 320 ผล ขายไปเศษ9ส่วน15 ของเมลอนทั้งหมดแม่ค้าขายเมลอนไปทั้งหมดกี่ผล อันดับแรกดูค่ะว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่าแม่ค้าขายเมลอนไปทั้งหมดกี่ผล ซึ่ง keyword ของประโยคคำถามอยู่ที่การขายเมลอนค่ะ ฉะนั้นเราก็ไปดูข้อมูลของสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ว่าเขามีเกี่ยวกับการขายไหม ซึ่งเราจะเห็นว่าอยู่ตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่าขายเมลอนไปเศษ9ส่วน15 ของเมลอนทั้งหมด ฉะนั้นเราสามารถหาคำตอบได้จากข้อความนี้เลยค่ะว่าขายไป ขายไปเศษ9ส่วน15ขายไปเศษ9ส่วน15อย่างที่บอกค่ะคำว่าของแทนด้วยเครื่องหมายคูณนะคะคูณกับจำนวนเมลอนทั้งหมดซึ่งเริ่มต้นเขาบอกไว้แล้วว่าแม่ค้ามีเมลอน320ฉะนั้นเราสามารถคูณด้วย320ได้เลยต่อมานักเรียนก็ใช้วิธีการตัดทอนค่ะซึ่งการตัดทอนขึ้นอยู่กับนักเรียนนะคะว่าหนูจะตัดยังไงอันนี้ครูจะตัดกรณีนี้ก่อนว่า9กับ15สามารถตัดทอนกันได้โดยใช้แม่3ค่ะ3 3 9แล้วก็3 5 15จากนั้นเราก็ดูต่อค่ะว่า5กับ320สามารถตัดทอนกันได้โดยใช้แม่5 5 1 5 5คูณอะไรไม่เกิน32 5คูณ6ได้30เหลือเศษ2ครูใส่2ไว้หน้าเลข0ค่ะจากนั้น5คูณอะไรได้20 5คูณ4ได้20ค่ะเมื่อนักเรียนได้แบบนี้แล้วเราก็จับตัวเศษกับตัวเศษมาคูณกันค่ะเราก็จะได้ว่าเอาหลักหน่วยคูณก่อนเนาะ3คูณ4ได้12ใส่2ทด1 3คูณ6ได้18ทดอีก1เป็น19นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถสรุปได้ว่าจำนวนที่เขาขายเมลอนที่เป็นเศษ9ส่วน15เนี่ยคิดเป็น192ผลค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะโจทย์บอกว่าพ่อได้รับเงินเดือน 28,500 บาทฝากธนาคารเศษ3ส่วน12ของเงินเดือนที่ได้รับหลังจากฝากธนาคารพ่อเหลือเงินเท่าไหร่อันดับแรกเราต้องมาดูก่อนค่ะว่าสิ่งที่โจทย์ถามเกี่ยวกับอะไรซึ่งโจทย์ถามเกี่ยวกับการเหลือเงินของพ่อค่ะเพราะฉะนั้น keyword ของประโยคคำถามอยู่ที่คำว่าเหลือเราก็ไปดูข้อมูลของสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก่อนว่ามีข้อมูลของการเหลือเงินของพ่อไหมซึ่งถ้าเราดูแล้วก็คือไม่มีค่ะเพราะว่าในข้อมูลที่เขาบอกมาเนี่ยเขาบอกเฉพาะเงินเดือนที่ได้รับกับเงินที่ฝากฉะนั้นไม่มีข้อมูลของการเหลือเงินเราก็ต้องมาตีความหมายของคำว่าเหลือค่ะว่าการเหลือเงินในที่นี้จะแทนด้วยเครื่องหมายลบนั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะหาได้จากการที่นำเงินเดือนของพ่อมาลบกับเงินที่ฝากธนาคารถึงจะกลายเป็นเงินที่เหลือนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราคิดเราก็สามารถไปหาเงินฝากธนาคารก่อนได้แต่ในที่นี้เรายังไม่รู้ว่าเงินที่พ่อนำไปฝากธนาคารเนี่ยคิดเป็นจำนวนเงินกี่บาทฉะนั้นเราต้องมาหาข้อมูลของการฝากเงินก่อนแล้วค่อยนำไปลบกับเงินเดือนที่ได้รับทีนี้เรียนจะเห็นตรงนี้ค่ะว่าครูเขียนไว้ว่าวิธีคิดที่1นั่นแสดงว่าในการหาคำตอบของข้อนี้มีวิธีการหาคำตอบได้หลายวิธีทีนี้เราลองมาดูวิธีแรกก่อนเลยนะคะวิธีแรกคือเราจะต้องหาจำนวนเงินของเงินฝากก่อนว่าเศษ3ส่วน12เนี่ยคือพ่อฝากเงินไปเท่าไหร่เศษ3ส่วน12ของแทนด้วยเครื่องหมายคูณค่ะเงินเดือนที่ได้รับก็คือพ่อได้รับเงินเดือนคือ 28,500 เราจะต้องหาคำตอบจากตรงนี้ก่อนเนาะ โดยใช้วิธีการตัดทอน ทีนี้การตัดทอนขึ้นอยู่กับนักเรียนนะคะ ว่านักเรียนจะเลือกตัดคู่ไหนก่อน แต่กรณีของครู ครูเลือกตัดระหว่าง 3 กับ 12 ก่อนค่ะ โดยใช้แม่ 3 เนาะ 3 1 3 3 4 12 เสร็จแล้วครูกวางก็ตัดทอนระหว่าง 4 กับ 28,500 ค่ะ โดยนำแม่ 4 มาหารเลย 4 1 4 4 อะไรได้ 28 4 7 28 ค่ะ ต่อมา 4 คูณอะไรไม่เกิน 5 4 1 4 เหลือเศษ 1 ใส่ 1 ไว้หน้าเลข 0 4 คูณอะไรไม่เกิน 10 4 คูณ 2 ได้ 8 ค่ะ เหลือเศษ 2 ใส่ 2 ไว้หน้าเลข 0 4 อะไรได้ 20 ก็คือ 4 คูณ 5 ได้ 20 ฉะนั้นตรงนี้เราก็จะคิดคำตอบของเงินฝากมาได้แล้วค่ะว่าเศษ3ส่วน12 เนี่ยคิดเป็นจำนวนเงินก็คือ 7,125 บาทค่ะ เมื่อเราได้จำนวนเงินบาทแบบนี้แล้ว เราจึงจะมาหาเงินที่เหลือได้ เพราะฉะนั้นเงินที่เหลือของพ่อหาได้จากนำเงินเดือนที่พ่อได้รับค่ะ คือ 28,500 มาลบกับจำนวนเงินฝากที่พ่อเอาไปฝากธนาคารคือ 7,125 เสร็จแล้วนักเรียนก็นำจำนวน 2 จำนวนนี้มาลบกันค่ะ ก็จะได้คำตอบคือ 21,375 บาทค่ะ ขออนุญาตไม่เขียนหน่วยนะคะ เนื่องจากว่าพื้นที่ไม่พอ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นวิธีการคิดวิธีที่1นะคะ ที่ได้มาจากการหาจำนวนเงินฝากก่อนว่าคิดเป็นจำนวนเงินกี่บาท เสร็จแล้วนำไปลบกับเงินเดือนที่ได้รับค่ะ ทีนี้เราลองมาดูวิธีการคิดในรูปแบบที่2บ้างนะคะ โจทย์ถามหาจำนวนเงินที่เหลือของพ่อค่ะ เราสามารถหาได้จากตัวเศษส่วนเลยค่ะ เพราะว่าเศษส่วนในที่นี้เขาบอกว่าพ่อฝากเงินไปเศษ3ส่วน12ใช่ไหมคะ เราสามารถหาได้ก็คือการเหลือเงินในที่นี้ค่ะ เศษส่วนเศษ3ส่วน12เนี่ยหมายความว่ามีเงินอยู่ทั้งหมด12ส่วน เอาไปฝากซะ3ส่วน แสดงว่าพ่อจะเหลือเงินอยู่ทั้งหมดเศษ9ส่วน12ค่ะ ของจำนวนเงินที่ได้รับ ดังนั้นเวลาที่โจทย์ถามหาสิ่งที่เหลือ เราสามารถนำเศษส่วนตรงนี้ค่ะ มาใช้ในการหาคำตอบได้เลย ก็คือเหลือเศษ9ส่วน12ของแทนด้วยเครื่องหมายคูณค่ะ เงินเดือนที่ได้รับก็คือ 28,500 ทีนี้เราก็จะใช้วิธีการตัดทอนเหมือนเดิมนะคะ ครูจะตัดระหว่าง 9 กับ 12 ก่อนโดยใช้แม่ 3 3 3 9 3 4 12 จากนั้นก็นำ4ไปตัดทอนกับ 28,500 ค่ะ 4 1 4 4 7 28 นะคะ แล้วก็ 4 1 4 เหลือเศษ 1 4 2 8 เหลือเศษ 2 4 5 20 ค่ะ จากนั้นก็นำตัวเศษกับตัวเศษมาคูณกันเนาะ ตรงนี้เราก็จะได้ว่าเอาหลักหน่วยไปคูณก่อน 3 5 15 ใส่ 5 ทด 1 3 2 6 ทดอีก 1 เป็น 7 3 1 3 แล้วก็3คูณ7ได้ 21 เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้จำนวนที่เหลือก็คือ 1,375 ซึ่งเราจะสังเกตว่าคำตอบของวิธีการคิดที่ 1 กับวิธีการที่ 2 เป็นไงคะคำตอบเหมือนกันเลยและนอกเหนือจาก 2 วิธีคิดนี้นะคะครูยังมีอีก 1 วิธีค่ะที่สามารถหาคำตอบได้เหมือนกัน ซึ่งเป็นการต่อยอดความรู้มาจากวิธีคิดที่2เนี่ยแหละ โดยเราจะนำสิ่งที่เหลือเงินที่พ่อเหลือที่คิดเป็นเศษส่วนก็คือเศษ9ส่วน12มาใช้ในการต่อยอดความรู้ค่ะ และในการต่อยอดความรู้นะคะก็คือการนำเงินที่เหลือนะคะที่พ่อเหลือเมื่อสักครู่นี้ก็คือพ่อเหลือเงินเป็นเศษ9ส่วน12ของจำนวนเงินเดือนที่ได้รับใช่ไหมคะนักเรียนจะสังเกตว่า เศษ9ส่วน12เนี่ยเราสามารถตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้โดยการนำแม่3มาหารนะคะก็จะได้ว่า3 3 9 3 4 12เห็นไหมคะเราก็จะได้ว่าเงินที่เหลือของพ่อเนี่ยคิดเป็นเศษ3ส่วน4ของเงินเดือนที่ได้รับนะคะของเงินเดือน ที่ได้รับ เพราะฉะนั้นเราสามารถนำข้อมูลตรงนี้ค่ะมาใช้ในการหาคำตอบก็คือพ่อเหลือเงินเป็นเศษ3ส่วน4นะคะของจำนวนเงินเดือนที่ได้รับก็คือคูณด้วย 28,500 ค่ะ เราก็ใช้วิธีการแบบนี้เลยเสร็จแล้วทำยังไงคะใช้วิธีการตัดทอนเหมือนเดิมคราวนี้ครูจะตัดระหว่าง4กับ 28,500 ก็คือ4 1 4 4 7 28 4 1 4เหลือเศษ1 4 2 8เหลือเศษ2 4 5 20เห็นไหมคะเราก็จะได้จำนวนตรงนี้มาซึ่งนำเศษกับเศษมาคูณกันค่ะได้คำตอบว่ายังไงเอาหลักหน่วยไปคูณเหมือนเดิม3คูณ5ได้15ทด1 3คูณ2ได้6ทดอีก1เป็น7 3คูณ1ได้3และ3คูณ7ได้21เห็นไหมคะจำนวนเงินที่พ่อเหลือก็จะได้ 21,375 บาทเท่ากันฉะนั้นนักเรียนลองดูนะคะวิธีคิดที่3วิธีคิดที่2และวิธีคิดที่1คำตอบทั้ง3คำตอบจะได้เท่ากันหมดเลยเพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถเลือกใช้ได้ตามความถนัดของตัวเองเลยว่าเราถนัดวิธีการแบบไหนนะคะคราวนี้เราลองมาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างค่ะโจทย์บอกว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5มี413 คนเป็นนักเรียนชายเศษ4ส่วน7ของนักเรียนทั้งหมดจะมีนักเรียนหญิงกี่คนโจทย์ในข้อนี้นะคะเขาถามหาจำนวนของนักเรียนหญิง keyword คือผู้หญิงถูกต้องไหมคะเราก็ย้อนกลับไปดูข้อความที่เขากำหนดมาให้ค่ะว่าโจทย์เขาให้ข้อมูลของนักเรียนหญิงมาไหมซึ่งเราจะเห็นว่าโจทย์ให้แต่จำนวนนักเรียนทั้งหมดกับจำนวนที่เป็นนักเรียนชายเพราะฉะนั้นไม่มีนักเรียนหญิงการที่จะหานักเรียนหญิงได้นักเรียนก็ต้องเอาข้อมูลทั้งหมดมาลบกับจำนวนนักเรียนชายถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลองคิดก่อนเนาะมีวิธีการที่1เหมือนเดิมวิธีการที่1ก็คือนักเรียนจะต้องหาข้อมูลของนักเรียนชายก่อนว่าผู้ชายเนี่ยเศษ4ส่วน7เศษ4ส่วน7ของนักเรียนทั้งหมดนักเรียนทั้งหมดมี413คนตรงเนี้ยคิดเป็นนักเรียนชายกี่คน เราก็จะตัดทอนกันนะคะ7 1 7 7 5 35เพราะว่า7 6 42จะไม่ได้ใช่ไหม35เอาไปลบกับ 41 ก็จะเหลือเศษ 6 ค่ะ 7 อะไรได้ 63 7 7 49 7 8 56 7 9 63 นักเรียนก็ท่องสูตรคูณไปนะคะ เสร็จแล้วก็จับจำนวน 2จำนวนนี้มาคูณกันค่ะ เราก็จะได้ว่า9คูณ4 9 4 36 ใส่ 6 ทด 3 5คูณ4ได้ 20 บวกอีก 3 เป็น 23 นะคะ ตรงนี้ก็จะได้เป็นจำนวนของนักเรียนชาย เพราะฉะนั้นในข้อนี้ไม่ได้อยากรู้ผู้ชายค่ะ โจทย์อยากรู้ผู้หญิง หนูจะหาผู้หญิงได้ก็คือนำจำนวนนักเรียนทั้งหมดของป.5 ก็คือ 413 คนนะคะ มาลบกับจำนวนนักเรียนชายที่เราทราบเมื่อกี้ก็คือ 236 ค่ะ เสร็จแล้วนักเรียนก็นำตัวเลขมาลบกันคือ 413 ลบกับ 236 ได้คำตอบคือ 177 คนค่ะ นี่ก็จะเป็นคำตอบนะคะที่เราเกิดจากการนำจำนวนทั้งหมดมาลบกับข้อมูลของนักเรียนชายที่ต้องคิดหาเศษส่วนตรงนี้มาก่อน อันนี้จะเป็นวิธีคิดที่ 1 ต่อมาเรามาดูวิธีคิดที่ 2 นะคะ โจทย์ถามหานักเรียนหญิง เพราะฉะนั้นเราสามารถเปรียบเทียบได้จากข้อมูลของนักเรียนชายเลย ถ้าสมมติว่าโจทย์บอกว่าผู้ชายเนี่ยคิดเป็นเศษ4ส่วน7ของนักเรียนทั้งหมดนะคะ นั่นหมายความว่านักเรียนทั้งหมดเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมด 7 ส่วน เป็นผู้ชายไปซะ4ส่วน แสดงว่าที่เหลือต้องเป็นผู้หญิง ก็คือเศษ3ส่วน7ของนักเรียนทั้งหมดนั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้าหนูสามารถแปลงเศษส่วนให้อยู่ในรูปแบบนี้ได้ หนูก็สามารถหาผู้หญิงได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องนำไปลบกับจำนวนทั้งหมดด้วย เราก็คิดจากเศษ3ส่วน7เลย ของจำนวนนักเรียนทั้งหมดก็คือ 413 แบบนี้นะคะ ใช้วิธีการตัดทอนตามปกติค่ะ 7 1 7 7 5 35 เหลือเศษ6 7 อะไรได้ 63 นะคะ 7 9 63 เสร็จแล้วก็หาผลคูณของตัวเลขตรงนี้ เห็นไหมคะ จะได้ว่า9คูณ3ได้ 27 ใส่ 7 ทด 2 5 3คูณ5ได้ 15 16 17 นี่ ได้จำนวนคือเป็นผู้หญิง 177 คนเท่ากันเห็นไหมคะ นักเรียนก็จะสังเกตได้ว่าคำตอบของวิธีคิดที่ 2 และคำตอบของวิธีคิดที่ 1 เป็นคำตอบที่เท่ากัน ฉะนั้นในการเลือกใช้วิธีการหาคำตอบเนี่ยอาจจะมีวิธีการที่หลากหลายนะคะ นักเรียนสามารถเลือกได้ตามความถนัดและความเข้าใจของตัวเอง สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ที่ได้จะได้เท่ากันค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นลักษณะของโจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกับเศษส่วนของจำนวนนับที่ครูนำมาเสนอเพื่อให้นักเรียนเข้าใจหลักการต่างๆ ที่ใช้ในการหาคำตอบ เพื่ออธิบายให้นักเรียนเข้าใจถึงหลักการต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งหลักๆ อย่างที่ครูแจ้งค่ะ เราจะต้องรู้ว่าโจทย์ถามอะไร และก็ต้องแปลงข้อความที่อยู่ในลักษณะของเศษส่วนของจำนวนนับ โดยการแปลงคำว่าของเนี่ยให้อยู่ในรูปเครื่องหมายคูณ จากนั้นหนูก็ใช้วิธีการตัดทอนได้ตามปกติเลยโอเคนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามและรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ